พฤติกรรมและท่าทีของพรรคประชาชน ทำตัวเป็นผู้นำฝ่ายค้ำในสภาผู้แทนราษฎร เหมือนกับไม้ค้ำกล้วยครับ ท่านทั้งหลายทราบไหมเวลากล้วยมันมีเครือ มัน ลำต้นจะเอ็นนะครับจะเอาตัวไม่ไหว ชาวไร่ เจ้าของกล้วยเจ้าของสวนกล้วยก็จะเอาไม้มาค้ำครับ พรรคประชาชนคุณเท้งส้ม เหมือนไม้ค้ำกล้วยเลยครับ ถ้าไม่ค้ำกล้วยล้ม กล้วยหมายถึงอะไร ผมอภิปรายในสภาที่มาของนายกรัฐมนตรี 1,500 ล้าน 2,000 ล้านยังปรากฏ เป็น question mark อยู่จนในปัจจุบัน เหมือนกับไม้ค้ำกล้วย เขากระโดงค้ำช่วยกล้วยไม่ล้ม ผู้นำฝ่ายค้ำสุดช้ำตรม คราระทมขมขื่น หัวสว อย่างไงอย่างนั้นครับ การเปิดแถลงนโยบาย ทราบว่าจะเป็นวันที่1ถึง2ตุลาคม 2568 ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับมีแถลงนโยบายจะต้องมีการอภิปราย แม้ยังไม่เข้าทำงาน เราก็สามารถที่จะอภิปรายนโยบาย โยงถึงตัวบุคคล โยงงานที่จะทำภายใน4เดือนหรืออนาคตโยงกับอดีตบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมเป็นห่วงอย่างยิ่ง กับพฤติกรรมของนายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีประเทศไทย ไปปราศัยที่จังหวัดศรีสะเกษช่วยลูกพรรคครับ แม่วาจาหยาบคาย ไม่เคยเห็นหนูจะยิงพยองถึงขนาดนี้อีนี้เป็นได้อีนั้นก็ต้องเป็นได้ขึ้นอีแม่หยาบคายเหมือนกับคุณอภิสิทธิ์นะครับ ผมจำได้ในขณะที่กปปส.ขับไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรอีโน่นอีนี่ หยุดพฤติกรรมก้าวร้าวหยาบคายสนูเอ้ย เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทำตัวให้เป็นสมกับเป็นนายกรัฐมนตรี ผมไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์เรื่องส่วนตัวแต่เห็นพฤติกรรมคุณขึ้นอีนั่นอีนี่แล้วผมว่าคุณไม่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีครับชาตินี้ทั้งชาติได้เป็นแล้วก็ทำตัวให้มันเหมาะสมหน่อยนะหนูเอ้ยไม่ต้องพูดถึงสุนัขไม่ต้องพูดถึงหมา หนูอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ครับ ก็เตือนกันไปด้วยความหวังดีเจอกันวันที่1ตุลาถึง2ตุลานะหนูนรกมีจริงคราวนี้ครับ <laughs>